สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Joe นะครับผมตอนนี้ มาอยู่กับเกม Piggy นะครับเลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับหลังจากที่เปิด Open Beta ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับเปิดแบบเต็มรูปแบบนะครับนี่โอเคมาอยู่ที่ฟาร์มของเรานะเราก็ เพิ่งจะมาเริ่มเล่นนะครับแล้วก็เราไม่ได้ลองเล่นแบบ Open Beta เหมือนกันนะครับก็เข้ามาลองเล่นนะครับตอนนี้เพิ่งเปิดนะครับประมาณ วันที่ 31 ไม่ใช่ประมาณละเปิดแล้วแหละนะครับก็เข้ามาลองเล่นได้สักพักแล้วนะครับก็ไปซื้อหมูมา แล้วก็เอามาลองเล่น สักพักนะครับก็โอ้โหมีหมูเยอะเหมือนกันนะครับรูปแบบเกมนะครับก็จะคล้ายๆ เกมในตำนานของเรานะครับ ย้อนไปเมื่อสมัยหลายสิบปีที่แล้วมาถึงนั่นแหละครับประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะครับเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับที่อยู่ใน Facebook นะครับผมตอนนี้ก็ เหมือนจะกลับมานะครับก็คล้ายๆเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูเลยนะครับก็เรา add เพื่อนจากในเฟซได้หรือว่าจะเพิ่มเพื่อน จากที่อื่นก็ได้นะครับผมก็เกมนี้บังคับให้ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ พอล็อกอินเสร็จนะครับเราก็จะเห็นรายชื่อเพื่อน ใน Facebook ของเราที่เล่นเกมนี้นะครับ เราก็โอเคตาม step นะครับ ไปทำฟาร์มเลี้ยงหมู ให้หมูโตนะครับ รูปแบบเกมก็คล้ายกันนะครับก็ เปิดก๊อกน้ำนะครับเลี้ยงหมู ทำฟาร์มหมูนะครับ แล้วก็ไปจนถึงการแปรรูปหมู แล้วก็มีการผสมพันธุ์ด้วยนะครับ ที่เราไปดูหมู สักนิดนึงว่าโอ้โหมีหมูอะไรบ้างโอ้ก็ล็อกตามเลเวลเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็เล่นปั่นเวลไปก่อนนะครับนี่ อย่างที่เราทราบข่าวมานะครับก็จะมีหมูที่เป็น หมูแร่นะครับหลังจากที่เราผสมพันธุ์ นะครับนี่ลองมาซื้อยาปรับยีนแล้วก็ ผสมพันธุ์ดูนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเล่น แบบ closed beta แล้วนะครับ ก็อาจจะได้ทดลองเล่นกันหลายๆอย่างหลายๆรูปแบบนะครับตอนนี้ก็เปิดแบบจัดเต็มแล้วนะครับก็โปรแพ็คผู้เล่นใหม่นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับมีการจำกัดสิทธิ์นะครับ1ครั้งต่อ ID นะครับเราจะซื้อได้แค่1ครั้งครับไหนดูซิได้อะไรบ้างนี่ จะได้ แพ็คผู้เล่นใหม่นะครับก็จะได้เหรียญ E นะครับ100เหรียญแล้วก็เหรียญ C 20,000 เหรียญนะครับซุปไก่สกัด5อันนะครับแล้วก็ยาเร่งโตเบอร์กลางนะครับ2ชิ้นนะครับอันนี้ก็จะสามารถซื้อได้ ID ละครั้งเองนะครับก็แต่ว่าก็จะมีแพ็คที่ว่าเป็นแพ็กเกจรายวันนะครับเราซื้อได้1ครั้งต่อวันเลยนะครับในราคาแค่30 บาทเองนะครับนี่ได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะครับได้ตั้ง5ชิ้นนะครับก็ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับก็มีแพ็คอื่นๆด้วยนะครับใครอยากที่จะลงทุนนะครับหรือว่าไม่ต้องรอก็จัดเลยนะครับ นี่แพ็ค 1,000 นะครับโอ้จัดเลยเต็มที่นะครับ เราไปดูที่ฟาร์มหมูกันนะครับ ตอนนี้เราก็จัดหมูมาแล้วประมาณ 6 ตัวนะครับ ก็ได้ทดลองเล่นแล้วก็เร่งโตมันไปสักพักแล้วนะครับ เกมนี้นะครับสามารถเข้าไปดูฟาร์มหมูของเพื่อนได้นะครับ ไปกดที่ friend นะครับ ก็นี่สรรหาเลือกเพื่อนมาเลยนี่เพื่อนของเราออนไลน์อยู่นะครับ ไหนลองไปเยี่ยมชมดูซิ นี่นะครับ สวัสดีครับนะครับโอ้โหฟาร์มเพื่อนของเรานะครับ ดูเน่าเฟอะฟะนะครับ ก็เราสามารถกระทำอะไรกับฟาร์มเพื่อนได้บ้างนะครับ อย่างเช่นก็อันนี้นะครับ ขโมยหมูนี่ครับต้องเลเวล 4 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะขโมยได้ แล้วก็นี่วางยานะครับ วางยาเราต้องรอให้เพื่อนออฟไลน์ไปก่อนถึงจะวางยาได้นะครับ แล้วก็นี่ อ๋อ อันนี้เป็นการแจ้งตรวจสอบภาษีนะครับ นี่แจ้งไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูซิมีอะไรบ้าง ก็เราสามารถเลี้ยงหมูให้เพื่อนได้นะครับ ก็อย่างเช่นให้อาหารหมูอาบน้ำหมูนวดหมูนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับฟาร์มเราดีกว่า นี่นะครับ ไม่มีใครมาแจ้งบินเรานะครับ นี่ ลองนวดหมูซิอ๋ออีก8 นาทีนะครับ ผมเล่นไปสักพักแล้วนะครับ ก็ตาม step นะครับ เราสามารถให้อาหารหมูหรือว่าอะไรได้นะครับโห99คงไม่เลื่อนสักที ขออีกสักอันได้ไหมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราเวล3แล้วนะครับ แนะนำนะครับเกมนี้ก็สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผม โหลดได้ที่ Play Store และ App Store นะครับ ก็อย่าลืมลองเล่นกันนะครับผม แล้วก็ใครอยากจะ add เพื่อนก็ทิ้งเลข ID ไว้นะครับ User ID นี่ไหนวะไหนวะไหนวะ นี่ friend นะครับ UID นะครับ แล้วก็ก๊อปนี่ แล้วก็ไปแชร์กันได้เลยข้างล่างนะครับ หาเพื่อนเล่นกันได้ตามสบายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ โอ้โห เราจะมาดูกันว่าฟาร์มหมูเรา เดี๋ยวขอไปฟาร์ม ขอไปเล่นก่อนนะครับ ขอให้หมูโตแล้วก็กลับมาคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม ชวนเพื่อนกันมาเล่นเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย